อ่ะพรฟ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการกอง MUT ตอนนี้มีข่าวมีประเด็นเกิดขึ้นเยอะมาก อันนี้เราได้ทราบ
ค่ะ
feedback แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็มีหลาย topic เนอะเพราะว่า
อืม
ก็เริ่มเข้าช่วงประกวดแล้วนะคะ ในหลาย ๆ เวทีเนอะรวมถึงก็วันนี้เองก็เวที
อืม
Supra เหมือนกันใช่ในรอบของชุดว่ายน้ำค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างกับ feedback หลายๆ feedback ที่เกิดขึ้น
ก็เป็นสีสันของวงการนางงามนะคะ ในฐานะที่เราอยู่ในวงการนางงามอ่ะมันก็จะมีแหละทั้งแง่ดีแง่ร้ายแล้วมันอยู่ที่ว่าเราจะแบบเลือกที่จะเสพแบบไหนมากกว่า
อืม แล้วจากประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น เราในฐานะผู้จัดการกอง เราได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ปุ้ยไหมในเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีให้ประเด็นพวกเนี้ยมันหายไปสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ถามว่าได้คุยไหมปรึกษาแม่เหมือนกันค่ะปรึกษาทางแม่ปุ้ยแล้วก็ทางผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะว่า
อืม
มันจะเป็นยังไงมันจะทำเราจะ turn ให้แบบ turning point ให้มันเป็นในแง่ดียังไงกับวงการนางงามของไทยอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเอามาปรับปรุงกับเวที
อืม
MUT มากกว่า adapt apply ไม่ถึงกับปรับปรุงหรอก
อืม
adapt apply กับเวที MUT ค่ะ
อืม อย่างในกรณีของน้องมีมี่
ค่ะ
อันนี้เราได้พอทราบไหมว่ามันเกิดขึ้นยังไงแล้วเราได้มีการคุยกับแม่ปุ้ยไหม
พอทราบ คุยอยู่เหมือนกันเอาจริงๆคือแม่ปุ้ยเขาก็เอ็นดูมีมีมาตั้งแต่ปี
อืม
2019 เนอะหาที่เรียนให้ส่งการส่งให้น้องแบบมีที่เรียนจนจบรวมไปถึงหอพักของมหาวิทยาลัยแม่ปุ้ยก็เป็นคนเหมือนแบบ
อืม อืม
เขาเรียกอะไรอะ support ให้หมด
อืม
ทีนี้พอมันเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
หนูอะเข้าใจทั้งสองทางทางหนึ่งคือณตอนนั้นที่มีมีอยู่ในห้องดำมันเกิดความกดดันแล้วถ้าสังเกตจริงๆถ้าใครเป็นแฟนคลับมีมีจริงๆอะจะรู้เลยว่าน้องอะเป็นคนซื่อๆแล้วบางทีในการที่พูดซื่อๆแบบนั้นออกไปอะการคิดหน้าคิดหลังของน้องอะมันอาจจะน้อยเกินไป
อืม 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 อืม
แล้วมันทำให้ใจความที่เขาต้องการจะสื่ออะมันเลยตีได้สองแง่สองง่าม
อืม
พอการเป็นสองแง่สองง่ามแบบนั้นอะคนตีดีก็ดีไปคนตีร้ายเอาก็โจมตีน้องอย่างเงี้ยมันก็เลยการทำมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย
อืม อืม อืมโดยส่วนตัวอาจจะเป็นเพราะด้วยภาษาด้วยไหมเพราะเหมือนน้องบางทีอาจจะยังไม่ได้เข้าใจความหมายหรือว่าคำพูดของภาษาไทยจริงๆว่าถ้าเกิดพูดไปแบบเนี้ยบางทีอ่ะมันจะสื่อไปอีกแบบหนึ่งเลย
ด้วยอาจจะด้วย ใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควร
อืม
concern สำหรับวงการนางงามไทยเพราะว่า สำหรับทุกวงการมากกว่าคำพูดแค่คำพูดเดียวอะบางทีมันถ้าเราตีโจทย์ไม่แตกจริงไม่ชัดเจนจริงอะมันก็ทำให้แปลความหมายผิดไปได้เหมือนกันดังนั้นคือมันอยู่ที่คนแปลความหมายแต่ถามว่าพอแม่ปุ้ยกับทีมเราได้ยินอะมันรู้สึกยังไงมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยณช่วงเวลาหนึ่งอะเราเคย
อืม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  อืม อืม
support น้องไป
อืม
ในจุดที่แบบทำให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยถ้าหลังจากนี้น้องจะต่อยอดยังไงก็น่าจะเป็นแบบโอเคเป็นสิ่งที่แบบน้องต้องการแล้วแหละ
อืม อืมและจริงไหมที่ว่าพี่วันนั้นพี่ปุ้ยมาไลฟ์สดเนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงตามที่มีมี่เคยพูดไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยจะจ่ายค่าทำขวัญ100,000อันนี้คือยืนยันไหม
คือถ้าเท่าที่พรฟ้าทำงานกับ แม่ปุ้ยมากับทีม TPN มา
อืม
ถ้าเขาจะมีการเขาเรียกว่า อบรมแล้วก็ขัดเกลาเรามากกว่าเขาก็จะโทรมาบอกแต่ว่าถ้ามีการถึงขั้นข่มขู่เลยเนี่ย
อืม อืม
ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนเลยดังนั้นคือน่าจะเป็นการให้ระมัดระวังคำพูดมากกว่าแต่ส่วนในการที่จะมีทีมของ
อืม อืม
TPN โทรไปอะไรนั้นจริงไหมพรฟ้าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มันก็ไม่สามารถพูดได้แต่ถ้าอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็แปลความหมายถูกก็คือออกมาแสดงความชัดเจนดีกว่าเพราะแม่ปุ้ยเขาก็ชัดเจนว่าอ่ะงั้นก็คุณก็ไปหาหลักฐานมาใครล่ะ
อืม อืม
คนนั้นเป็นใครอะไรเงี้ยต่อแล้วยิ่งมาจากทีมน้องด้วยอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งมีผลกระทบมันก็กระทบกับภาพลักษณ์ของแม่เองแม่เขาก็เปิดใจเลยว่าอ่ะหามาถ้าหามาได้ก็ค่าชดเชยก็พร้อมจ่าย
อืม อืม อืมแล้วจากเหตุการณ์วันนั้นได้มีการอัปเดตกับแม่ปุ้ยไหมว่าตอนนี้ยังไงเราได้มีการโทรไปคุยกับน้องมิมี่หรือยังเพราะว่าวันนั้นล่าสุดที่สัมภาษณ์น้องเองอะน้องก็บอกว่าน้องเองก็ยังไม่ได้มีการติดต่อแต่คือจะขอพักสักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถึงจะติดต่อแม่ปุ้ยไป
ก็ยังไม่ได้คุยกับมีมีเลยแต่ว่าถามว่าคุยกับแม่ปุ้ยไหมก็จะคุยในเรื่องส่วนของ
อืม
Universe is You มากกว่าการทำงานต่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเปิดกองก็น่าจะช่วงหลังจาก
อืม
Universe is You จบก็จะเป็นกองของ
อืม
MUT ปี 2022 แล้วค่ะใช่
อืม
แล้วก็การพูดคุยกับมีมียังไม่ได้พูดคุยกันเลยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยเพราะน้องได้เป็นแบบตัวแทนประเทศไทยในการไปประกวด
อืม อืม
Miss Grand Inter ต่อเนาะแล้วก็ยินดีด้วย
อืม มาอีกถึงหนึ่งประเด็นตอนนี้เป็นกระแสที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็นการกระทบกระทั่งกันระหว่างแฟนนางงามของเวที
ค่ะ
อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆก็อยากจะพูดให้คิดเหมือนกันนะอยากจะบอกว่าตีกันทำไม
อืมอืมอืม เออเออเออ
<laughs> ตีกันทำไมเพราะสุดท้ายคือมันอยู่วงการเดียวกัน
อืม
มันก็เหมือนกับเอาจริงๆวงการนางงามมันก็เหมือนประเทศอะ
อืม
ประเทศหนึ่งที่ทุกคนแบบเห็นพ้องต้องกันฉันไม่อยู่รวมกันนะเป็นประเทศหนึ่ง
อืม อืม
มันอาจจะมีขัดใจกันบ้างไม่ถูกกฎนู้นไม่ถูกกฎนี้กันบ้างอย่างเงี้ยตีกันสุดท้ายก็ต้องอยู่ด้วยกันไหมก็ต้องอยู่ด้วยกันดังนั้นคือตีกันทำไมก่อน
อืม อืม อืมแต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของอีกหนึ่งเวที
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยก็มีการมาเปรียบเทียบกับเวทีของพี่ปุ้ยว่าคืออย่างน้อยอ่ะเวทีพี่ปุ้ยเนี่ยการตัดสินเขานอกจากเป็นมีในเรื่องของคะแนนเก็บตัวมันก็ยังมีคะแนนหน้างานจริงๆที่เป็นคะแนนหน้างานอันนี้ส่วนตัวพรฟ้าเองในฐานะที่เคยประกวดกับ
ค่ะ ค่ะ
MUT มาแล้วก็ได้มาเป็นผู้จัดการกองเรา confirm ไหมว่าคะแนนเนี่ยมันมีทั้งเก็บตัวแล้วก็หน้างานจริง
เก็บตัวมีจริงเพราะว่าในส่วนที่คัด
ๆอืม
เชื่อเลยทุกเวทีแหละเข้ารอบแรกมาเนี่ยคะแนนจิตพิสัยมีอยู่แล้วเพราะเขาต้องดูก่อนแล้วว่าเด็กคนนี้พร้อมที่จะทำงานกับองค์กรเราไหมพร้อมที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมของเราไหมถูกไหมคะเขาก็จะคัดกรองมาก่อนเลยหลังจากนั้นก็คือจะเป็นคะแนนหน้างานแหละในทุกรอบเนี่ยมีความตั้งใจจริงไหมมีการ
อืม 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 อืม
adapt apply หรือว่ามีความแบบชาญฉลาดในการ present ตัวเองมากน้อยแค่ไหน
อืม
เขาก็จะดูคะแนนหน้างานด้วยใช่ค่ะ
อืมก็คือเรายืนยันว่าคือจริงๆมัน
อันเนี้ยขอยืนยันเลยว่าถ้าเป็นบ้านของ MUT อ่ะมีคะแนนหน้างาน
อืม
วัดกันวัดมันวัดด้วยสายตาคนดูมันก็เห็นอยู่แล้วอ่ะ
อืมแล้วสำหรับ
ใช่
MUT เองปีนี้ที่จะกำลังจะเกิดขึ้น เราได้วางคอนเซปต์การประกวดแล้วก็วางคอนเซปต์นางงามที่เราจะไปสู้กับต่างชาติยังไงบ้างคะ
คอนเซปต์ของปีนี้เอาจริงๆอยากให้มาจากปากแม่ปุ้ยดีกว่า
อืม
อยากให้ทุกอย่าง detail อะมาจากทางผู้ใหญ่เป็นคนแบบ confirm ดีกว่าอย่าง
อืม
เราเป็นคนในฐานะคนทำงานเนอะมันยังไม่สามารถ
อืม
confirm ได้ 100% ดังนั้นคือถ้าทั้งหมดทั้งมวลแล้วว่าติดตามการประกาศจากแม่ปุ้ยโดยตรงเลยค่ะ
อืมอันนี้เราจะต้อง
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
มีคอนเซปต์ของเวทีไหมเพราะอย่างอีกหนึ่งเวทีเขาก็จะมีแบบว่าระบุเลย 3B อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
แบบ 3B ของเขาเลยแล้วของเราเราจะต้องแบบชัดเจนเลยไหมว่าแบบว่าเฮ้ยฉันจะอะไรยังไง
อ๋อ ปีนี้ก็อาจจะชัดเจนขึ้นแต่ว่า ถ้าเก็บสถิตินะคะดูแล้วจริงๆอ่ะ
อืม
MU มันก็จะ อย่างน้อยคือคุณก็ต้องไปฝึกสมองมาแหละ
อืม
เพราะว่ามันมีรอบ keyword ของเราที่จะต้องเจออยู่แล้วนะคะการ control สถานการณ์การคุมสติในระยะเวลา30วิ
อืม อืม
แล้วก็รวมไปถึงปีนี้ก็อาจจะเน้น performance มากขึ้นนะอันนี้ไกลๆก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวคอนเซปต์จริงๆเนี่ยอยากให้ออกอย่างที่บอกว่าอยากให้ออกจากปากแม่ปุ้ยดีกว่า
อืม อ่า อืมพรฟ้าค่ะแต่คือทีเนี้ยมันก็จะมีแฟนนางงามบางกลุ่มเขามองว่าเหมือนแบบคือ MUT เองยังแบบหาจุดที่แบบว่าความต้องการของตัว MU จริงๆไม่ได้เพราะว่าคืออย่างถ้ายกตัวอย่างอย่างประเทศเวียดนาม
ค่ะ
สิ่งแรกที่เขาคัดนางงามคือหนึ่งเลยณวันนั้นคือเขาให้นางงามใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็มาตอบคำถามเพราะเขาต้องการดู body อืม
เขาเรียกคือต้องบอกก่อนว่า เวลาที่คนเราเรียนรู้อะมันอาจจะต้องเรียนรู้หลายๆอย่างซึ่งณตอนนี้ระยะเวลาของแม่ปุ้ยกับบ้าน
อืม อืม
TPN อะก็เรียนรู้มาเป็นระยะเวลา3ปี
อืม
ซึ่งโอเคจัดไปจัดมาอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องแบบปรับจูนกันนะคะแล้วสุดท้ายแล้วอะมันอาจจะต้องหา
อืม
factor ที่เข้ามาแบบประกอบแล้วเป็น MU จริงๆอ่ะได้สักทีแต่ว่ามันก็อาจจะต้องมีการเรียนรู้ความผิดพลาดบ้างความดีบ้างตรงไหนดีเราส่งเสริมต่อตรงไหนผิดพลาดเรามาต่อเติมกันอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
เป็นไปได้ไหมว่า MUT ปีนี้จะไม่มีหลงทาง
เป็นไปได้ไหมน่าจะชัดเจนขึ้นมากกว่าถามว่ามันยังมีหลงทางไหมมันไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราเดินเข้าป่าใหญ่แล้วเราจะไม่หลงอ่ะเราจะไม่ตื่นตาตื่นใจกับทุกอย่างเนี้ยแต่ว่ามันอาจจะชัดเจนขึ้น
อืม อ่า อืม อืม
ใช่อาจจะเชียร์มันขึ้นอะไรเงี้ย
อืม สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงแฟนนางงามบ้างเพราะเอาจริงๆตอนนี้ก็คือแบบโอ้ตีกันไม่หยุดเลย
อยากฝากอะไรถึงแฟนนางงามเหรอคะเคารพซึ่งกันและกันดีกว่า
อืม
คือเชื่อเลยว่าโลกของนางงามอ่ะมันเป็นโลกแห่งความอิสรภาพอย่างหนึ่งคือ ฉันอ่ะอาจจะเครียดมาจากข้างนอกแล้วดังนั้นโลกของความเป็นนางโลกของนางงามอ่ะสิ่งที่ฉันดูนางงามอ่ะคือฉันมีความสุข
อืม อืม
ฉันอยากวิจารณ์ได้เต็มที่ฉันอยากบูลลี่ได้เต็มร้อยอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ต้อง
อืม อืม
based on true story ด้วยอยู่ในโลกของความเป็นจริงด้วยว่าสุดท้ายอ่ะการที่เราวิจารณ์ไปติเพื่อก่อไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเสียงของเราอ่ะมันอาจจะไปกระทบจิตใจของตัวนางงามก็ได้รวมไปถึง
อืม อืม
บางทีเขาเรียกนะคะเอาแต่ใจฉันนะแต่ไม่ใส่ใจเขาไม่ใส่ใจเรามันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันดังนั้นคือวิจารณ์อะไรหรือว่าพูดอะไรส่งเสริมอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ดูถึงความเป็นจริงด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็อยากให้ support นางงามเหมือนเดิม ในทุกๆเวทีพรฟ้าไม่ได้ปิดกั้นนะคะ ว่าคุณจะต้องแบบสนับสนุนเป็นแฟนคลับแค่เวทีนั้น แล้วก็เป็นแฟนคลับแค่เวทีนี้ไม่จำเป็นเพราะอย่างที่บอกว่าโลกของนางงามมันคือโลกใบเดียวกัน
อืม อืม
ตีกันทำไมถ้าสมมติจะตีกันจริงๆอ่ะดีเบตเพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวนางงาม
อ่า
ที่จะเป็นตัวแทนสายสะพายประเทศไทยดีกว่า
อืม
เพราะว่าทุกสายสะพายประเทศไทยไม่ว่าจะมาจากเวทีไหน แล้วส่งไปประกวดเวทีนอก เราเชียร์ทั้งหมด
อืม
พรฟ้าบอกเลยนะคะว่าเชียร์ทุกเวที
อืมสุดท้ายฝากเชิญชวนให้แฟนๆติดตามหน่อยมิถุนายนนี้จะเริ่มแล้วสำหรับ
ค่ะ
MUT
ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์ 2 อย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ Universe is You ค่ะ ที่กำลังจะ final ประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ตอนนี้แม่ปุ้ยก็รวมถึงบ้าน TPN เนี่ยทำงานกันหนักมากนะคะก็จะเป็นการประกวดแบบ
อืม
เขาเรียกความครีเอทีฟครั้งแรกนะคะว่าคนไหนที่จะเป็นจักรวาลคือเธอคนแรกของเมืองไทยนะคะรวมไปถึง
อ่า อืม
MUT ปี 2022 ค่ะ รับรองว่าน่าจะแบบมีอะไรให้ติดตามนะคะ แล้วก็น่าจะถูกใจแฟนๆนางงามค่ะ